สวัสดีครับ ผมแทนคนคลั่งJ-league นะครับ วันนี้จะมาเปิดประวัติทีม Yokohama F Marinos ทีมแชมป์เมื่อปี 2019 นั่นเองครับ Yokohama F Marinos ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1972 ในเมืองโยโกฮาม่า จังหวัดคานางาวะครับ เดิมทีมมีชื่อว่านิสสันมอเตอร์ FC เป็นทีมของบริษัทนิสสันผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่เมื่อสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นออกกฎห้ามใช้ชื่อบริษัทตั้งเป็นชื่อทีมนะครับ เลยเปลี่ยนมาเป็นโยโกฮาม่ามารินอส และต่อมาในปี 1999 นะครับ จากการล้มละลายของทีมโยโกฮาม่าฟิวเกลนะครับทำให้ได้มีการรวมตัวของทั้งสองทีมนะครับ เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจนปัจจุบันครับผม โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับไม่เคยตกไปเล่นในดิวิชั่น 2 หรือดิวิชั่น 3 เลยนะครับ สักฤดูกาลเดียวอยู่ใน J-League ดิวิชั่น 1 มาตลอดนะครับ นับเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆ สนามของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับก็คือสนามนิสสันสเตเดียมนะครับจุคนได้ถึง 72,327 คนเลยทีเดียวนะครับ แชมป์ที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเคยได้นะครับ มีดังนี้ครับ J-League ดิวิชั่น 1 4 สมัยนะครับ Emperor Cup 2 สมัย J-League Cup 1 สมัย และอาเซียนคัพวินเนอร์คัพอีก 1 สมัยครับ ดาวเด่นประจำทีมนะครับในปีนี้ก็มีมาร์กอสจูเนียร์กองหน้าสัญชาติบราซิลนะครับที่ยิงจนเป็นดาวซัลโว ในฤดูกาลที่แล้ว และเทรุฮิโตะนาคากาวะเป็นดาวซัลโวร่วมกับมาร์คอสจูเนียร์ครับ ธีราธรบุญมาทันครับแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทย ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีตัวหลักของทีมเลยนะครับ ชิโนสเกะฮาตานากะกองหลังปราการสุดท้ายของทีมนะครับ สุดแกร่งเลยคนนี้ และผู้จัดการทีมชาวออสเตรเลียอย่างอันเก้ปอสเตโคกูที่นำทีมนะครับ คว้าแชมป์ J-League ดิวิชั่น 1 ได้ในปี 2019 ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเปิดประวัติคร่าวๆของ Yokohama F Marinos ทีมแรกของเพจคนคลั่ง J-League ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดไลค์เพจคนคลั่ง J-League ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทีมต่อไปจะเป็นทีมอะไร ไว้มาชมกันต่อครับ ขอบคุณครับ